สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology มาตรวจดวงเดือนตุลาคม ดาวย้ายราศีในเดือนนี้จะส่งอิทธิพลอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลย ในเดือนตุลาคมนี้ดาวพระพุธจะโคจรย้ายสองภพราศี ซึ่งถือว่าเป็นการโคจรเดินผิดปกติ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุน สำหรับดาวพุธนะคะ จะโคจรเข้าสู่ภพปุตตะ แล้วก็ไปภพอริคือจากภพเรือนที่ดีไปสู่ภพเรือนที่เสียในช่วงปลายเดือนนะคะ พุธเนี่ยคือเรื่องของคำพูด การตกลงการสื่อสารแล้วดันสัมพันธ์กันกับตัวคุณ เพราะว่าเป็นดาวประจำตัว เลยมองว่าตัวเราเนี่ยนะคะ จะเข้าไปสัมพันธ์กับภพปุตตะ คือบางคนอาจจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นงานใหม่ กิจการใหม่ ลูกน้องใหม่ ลูกค้าใหม่หรือเป็นการลงทุนแบบใหม่ๆก็ได้นะคะ ปุตตะคือสิ่งใหม่ๆบางอย่างที่เกี่ยวกับบริวารของคุณจะเกิดขึ้น แล้วดูเหมือนจะเป็นทิศทางแนวโน้มที่ดีนะ เพราะว่าดาวพุธสัมพันธ์กันกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุ คู่ธาตุก็ยิ่งส่งเสริมให้มันเกิดเรื่องดีๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วคุณมีมุมตรีโกณถึงกันด้วยนะ ในช่วงต้นเดือน ตนุปุตตะสุภะเนี่ยสัมพันธ์ถึงกัน มุมตรีโกณเนี้ยเป็นตรีโกณชั้นหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเรื่องของความมั่นคง เรื่องของการทำสิ่งใหม่ๆ แล้วประสบความสำเร็จ มีคน support อุปถัมภ์ แต่ต้องมาดูดาวที่อยู่ในมุมตรีโกณด้วยนะคะ ดาวบางดวงก็สัมพันธ์เสียต่อกัน บางดวงก็สัมพันธ์ดีต่อกันนะ ก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งใหม่ๆ อะไรก็ตามที่คุณเข้าไปสัมพันธ์ในช่วงเวลาเนี้ยนะคะ มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่คอยผลักดันทำให้เราเกิดความสำเร็จ อย่างบางคนจ้างลูกน้อง เพิ่มนะคะแล้วลูกน้องเนี่ยมีศักยภาพมาก ทำให้เป็นคนที่มาคอยช่วยนะคะในเรื่องกิจการการงานได้ดี หรือบางคนอาจจะได้ลูกค้าใหม่นะคะ เป็นลูกค้าที่แบบโหดีเลยนะคะ เอ่อ เพราะดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยดาวศุภเคราะห์นะคะ อยู่ในภพลูกค้าด้วยนะ ลูกค้ากลุ่มนี้ดีมากๆเลยนะคะ ได้มาแล้วทำให้เราเกิดความมั่นคง หรือไปลงทุน ตัวใหม่นะคะ ก็แบบโหดูทิศทางแนวโน้มมันน่าจะดีก็ได้เลยเหมือนว่าดาวพุธนี้จะดีนะคะ แต่เดี๋ยวมีเอ๊ะนิดนึงนะ เพราะว่าดาวพุธในช่วงสิ้นเดือนจะโคจรเข้าสู่จุดเสียแสดงว่าสิ่งที่ดีเนี้ยนะคะ อาจจะดีไม่ยาวนาน เพราะก็จะเข้าสู่จุดอริในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลา ดาวพุธเนี่ยนอกจากเป็นดาวเจ้าเรือนตัวคุณแล้ว ยังเป็นดาวในภพพันธุด้วยนะคะ พันธุปุตตะ นะคะ บางคนอาจจะกำลังได้สิ่งใหม่ๆ สิ่งนี้ก็คือว่าอาจจะเป็นทรัพย์สินนะคะ ที่ดินใหม่ บ้านใหม่ รถใหม่นะ กิจการสาขาใหม่ ออฟฟิศใหม่ ที่นั่งใหม่ ได้เดินทางท่องเที่ยวไปค้างอ้างแรมที่โรงแรมใหม่ๆนะ คือมันเหมือนมีเรื่องสนุกๆเกิดขึ้น มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ได้ครอบครองทรัพย์สิน หรือเรื่องของครอบครัวใหม่นะ บางคนก็อาจจะครอบครัวใหม่ก็คือ เราอาจจะแต่งงานไปแล้วมีครอบครัวใหม่ก็ได้ หรืออาจจะไปสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะ ที่มันเหมือนว่าเป็นวงวานว่านเครืออยู่ในกลุ่มก้อนใหม่ๆก็ได้นะคะ เหมือนว่าสิ่งนี้ที่คุณเข้าไปสัมพันธ์เนี่ยจะนำมาในเรื่องของสิ่งที่ดีนะคะ แต่ก็จะเข้าสู่จุดอริเหมือนกันอย่างที่บอก เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงว่าคุณสมบัติของดาวพุธเนี่ยก็คือเรื่องใหม่ๆลูกน้องลูกค้าทรัพย์สินใหม่ๆของคุณ เหมือนจะดีแต่จะเข้าสู่จุดอับในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม แล้วจะเข้าสู่จุดอริเนี่ยไปจนถึงธันวาเลยนะ เพราะดาวพุธเดินผิดปกตินะคะ พุธเดินผิดปกตินะ แสดงว่าไอ้สิ่งใหม่ๆของเราที่เราซื้อมาอ่ะอย่างบางคนซื้อของเข้าบ้านแล้วกัน พุธคือเรื่องของการซื้อนะคะ ซื้อเข้าบ้านมาแล้วสุดท้ายเสีย อาจจะซื้ออุปกรณ์สื่อสารก็ได้ พุธคือเรื่องของคำพูดนะ ซื้อคอมมานะ ซื้อคอมมาใหม่โหดีเลยนะ ซื้อของแพงเลยนะคะ ซื้อโทรศัพท์มือถือมานะ สุดท้ายเสียหรือไม่ก็เราทำให้มันเสียหายนะ หรือจ่ายไม่ได้อะไรก็ได้ คือมันตกอริ คือมันมันเหมือนมันมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนิดนึงนะ คุณกำลังทำอะไรใหม่ๆอยู่หรือเปล่า กำลังลงทุนหรือเปล่า กำลังจ้างลูกน้องเพิ่มไหม หรือกำลังคาดหวังกับลูกค้าที่คุณได้ แล้วมันดูทิศทางแนวโน้มดีหรือเปล่า ให้มีเอ๊ะนิดนึงว่าสิ่งที่คุณคิดนั้นนะคะ กำลังจะเข้าสู่จุดอริ แปลว่าเฮ้ยมันมีปัญหา อริแปลว่าเขาจะกลายมาเป็นศัตรู อริแปลว่าเขากำลังจะสร้างปัญหาให้กันกับเรา อริแปลว่าสิ่งที่ทำเนี่ยจะทำให้เกิดหนี้สิน เกิดความเสียหาย เกิดอุปสรรค เกิดศัตรู เกิดปัญหาได้นะคะ แล้วอริเนี่ยมันอยู่ยาวไง มันอยู่ยาวกว่าการให้คุณ ให้คุณแป๊บเดียวให้คุณสามอาทิตย์ แล้วก็ให้โทษนะคะ ไปถึงสิ้นปี อ่ะ จะซื้ออะไรนะคะ จะจ้างใครนะคะ กำลังจะคุยกับลูกน้อง อ่ะ กับลูกค้าคนไหนนะคะ พูดให้ชัดเจนนะ ถ้ามันเป็นเรื่องของลูกค้าบางทีเราก็ต้องเอาเข้ามาก่อนนะคะ ลูกค้าคนนี้นะคะ ก็จะโคจรเข้าสู่จุดอริเหมือนกัน แปลว่าสิ่งที่เราคุยที่เราตกลงที่เราพูดนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ หรือเขาอาจจะสร้างปัญหาให้กันกับเราภายหลังก็ได้ เพราะฉะนั้นการติดต่อการเจรจาของคุณ พุธคือคำพูดกำลังจะสร้างปัญหาให้กันกับคุณ ดาวพุธคือการค้าการขายของคุณเนี่ยนะคะ กำลังจะมีอุปสรรค กับคุณในภายหลัง คุณกำลังจะพูดหรือจะคุยจะขายอะไรหรือเปล่านะคะ ดูให้ดีนะ ถ้าเกิดเราดูดีแล้ว เรามีเอกสาร เรามีหลักฐาน เรามีพยาน เราเก็บเงินก่อนนะคะ เรามีการทำสัญญาเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ถือว่ามันก็จะช่วยไปเปาะหนึ่งอะ ทำให้อุปสรรคปัญหานั้นถึงแม้ว่าจะต้องเจอ ก็จะไม่ยากลำบากมาก เพราะเราได้เตรียมตัวเตรียมพร้อมรับมือกับดาวพุธที่กำลังจะเดินผิดปกติเข้าสู่จุดอริของคุณในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ในวันที่ เก้า ตุลาคม ดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก สำหรับดาวเกตจะลอยเข้าสู่ภพอริค่ะ ซึ่งจริงๆดาวเกตเป็นดาวที่ดีนะคะ แต่มาลอยอยู่ในจุดอับเนี่ยเลยไม่ได้ให้คุณกับเรานะคะ ไปลอยอยู่ในจุดอรินั่นเอง เมื่อดาวเกตไม่ให้คุณเกตเนี่ยเน้นๆเลยคือเรื่องของต่างประเทศ เรื่องของออนไลน์นวัตกรรม ความคิดความสร้างสรรค์นะคะ เป็นอริ เรื่องนี้ไม่เด่นนะคะ ในช่วงที่สองเดือนดาวเกตย้ายเข้ามา บางคนก่อนหน้านี้ทำงานเรื่องของออนไลน์หรือกับลูกค้าต่างชาติเยอะมาก เพราะว่าดาวเกตเคยมาเล็งรักเมื่อสองเดือนที่แล้วนะคะ แต่หลังจากนี้เราอาจจะเข้าสู่โหมดว่า เอ้ยทำเยอะละหยุดอริคือไม่ทำละนะคะ เรื่องนี้ไม่เด่น ในสองเดือนนี้หรือทำแล้วรู้สึกไม่ประสบความสำเร็จเท่ากับสองเดือนที่แล้ว เพราะฉะนั้นออนไลน์กับต่างชาติไม่เด่นนะคะ ในเก้าตุลาบวกไปอีกสองเดือนนะคะ ดาวเกตยังเป็นเรื่องของความสร้างสรรค์ ไอเดีย creativity ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ สองเดือนนี้เป็นต้นไปไม่ได้ใช้จ้ะนะคะ แต่ โชคดีของอริตรงที่ว่า ถ้าเมื่อไหร่มีปัญหานะคะ ดาวเกตจะมาช่วยทันที เมื่อมีหนี้มีศัตรูนะคะ เจ็บไข้ได้ป่วย เกตจะมาช่วย บุญจะช่วย ป่วยก็จะหายนะคะ มีศัตรู ศัตรูก็จะแพ้ภัย บุญช่วยนะคะ มีปัญหา มีอุปสรรค มีเรื่องของหนี้สิน มันก็จะรอดหรือผ่านไปได้ เพราะว่าดาวเกตมาช่วยนั่นเอง ทีนี้ดาวเกตอะค่ะ มาเล็งก็คือเลขห้าเลขศูนย์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย จะมีอิทธิพลกัน ทำให้ดาวเกตเนี่ยจะไปกระตุ้นนะคะ ไปกระตุ้นเลขห้าเลขศูนย์ที่อยู่ในภพวินาศไปช่วยนะ กระตุ้นช่วย เพราะดาวเกตท่านดีค่ะ ท่านอยู่ตรงไหน ท่านช่วยตรงนั้นนะคะ ท่านอยู่กับดาวอะไร ท่านก็ช่วยดาวดวงนั้นด้วยเช่นเดียวกัน ท่านจะมาช่วยดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสก็คือภพปัตตนิกับภพกัมมะในพื้นดวงชะตาของคุณ ท่านมาช่วยเรื่องอะไรเรื่องงาน งานของคุณที่มันเคยพังๆเนี่ย ที่มันตกวินาศนะคะ มันพังๆ มันเสียหายนะคะ มันดูไม่ค่อยกระเตื้องนะคะ ท่านจะมากระตุ้นช่วยทำให้เกิดเรื่องของความสำเร็จเพิ่มขึ้น ต้องเป็นงานที่มันเสียด้วยนะ เพราะดาวพฤหัสเนี่ยกำลังจะถอย ถอยอะค่ะ ถอยไปอยู่ในจุดลาภะ ในช่วงกลางเดือน แสดงว่า เอ้ย งานที่มันพังๆ งานที่มันดูไม่ดีเนี่ย มันจะเริ่มกระเตื้องขึ้นมา เริ่มประสบความสำเร็จมากขึ้น หรือกรรมะก็คือการกระทำนะคะ สิ่งที่คุณเคยทำมาก่อนนั้นเนี้ย บางคนอาจจะเรียนก็ได้นะ เพราะว่าดาวพฤหัสคือเรื่องของการเรียนรู้นะคะ บางคนอาจจะเรียนออนไลน์นะคะ บางคนอาจจะเรียนต่อต่างประเทศ มันอาจจะหยุดไป เพราะมันวินาศคือมันพังไป มันหยุดไป แล้วตอนเนี้ย จะเข้ามากระตุ้นคือ เอ้ย มันเหมือนมันมีโอกาสได้กลับมาเรียนอีกครั้งนะ บางคนเรียนแล้ว drop ไป เรียน certificate แล้วก็ไม่ให้ความสนใจไป แล้วกลับมาเรียนอีกรอบ แล้วสิ่งที่คุณเรียนเนี่ย มันเหมือนมันจะเป็นเรื่องเรียนที่เป็นอะไรที่เชิงลึกอะ เพราะว่าเลขห้าเจอเลขศูนย์ เลขห้าเจอเลขเก้า มันเป็นความรู้ที่คนทั่วไปไม่ค่อยได้เรียนอะ เป็นอะไรที่แบบเฉพาะกิจ เช่นพวกปรัชญาศาสนาวิทยาศาสตร์ โหราศาสตร์ เรื่องของอ่า หมอ แพทย์อะ เรื่องของนิติศาสตร์ วิทยาศาสตร์อย่างนี้เป็นต้น คือเหมือนจะมีโอกาสได้กลับมาเรียน หรืออาจจะเข้าไปสัมพันธ์กับคนกลุ่มนี้ก็ได้ เพราะว่าดาวพฤหัสมาจากภพปัตตนิคนใกล้ชิดกลุ่มนี้ที่เคยใกล้ชิดเราแล้วหายไป อย่างบางคน เคยทำงานเกี่ยวกับคุณหมอเงี้ย แล้วก็ไม่ได้เจอละ แล้วอยู่ดีก็อาจจะมาเจออีกรอบในช่วงนี้ เพราะดาวเกตไปกระตุ้นว่าไปเจอสี่คนนั้นนะที่เขาหายตัวไป คู่ค้าเราอ่ะที่เคยเป็นคุณหมอที่เคยเป็น พระเกจิก็ได้นะคะ ที่เราเคยติดตามท่านแล้วเราก็ห่างหายกันไป คือเหมือนจะได้มีโอกาสกลับมาเจอกันอีกครั้งกับคนกลุ่มนี้นะ ต้องเป็นกลุ่มเฉพาะกิจด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเลขห้าเลขศูนย์น่ะจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรู้มาก หรืองานหรือสิ่งที่คุณทำที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนรู้แบบเชิงลึก คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็นการศึกษาวิทยาศาสตร์ปรัชญาโหราศาสตร์ กลุ่มนี้จะเข้ามามีอิทธิพลจะค่อนข้างโดดเด่น ให้คุณนะ เพราะว่า เลขห้าเลขศูนย์จะกำลังถอยไปอยู่ในภพลาภะ ลาภะคือเรื่องของความสำเร็จ จะมาให้คุณในเรื่องของงานเรื่องของความสำเร็จ จะเข้ามามีอิทธิพลกันกับตัวคุณในช่วงสองเดือนนี้ แต่ต้องไปเจอคนกลุ่มนี้เท่านั้นนะ ถ้าเป็นกลุ่มอื่นอาจจะไม่ได้สัมพันธ์ หรือเป็นความหมายเดียวกันกับคำว่าห้าศูนย์วินาศ ดาวเกตเนี่ยยังเป็นเรื่องของงานบุญงานกุศลเหมือนกันนะคะ ก็จริงๆอยู่ในภพอริจริงๆอาจจะไม่ค่อยได้ทำบุญนะในช่วงสองเดือนนี้นะคะ แต่ก็จะทำเมื่อเนี่ยไปเจอดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูบางที ปกติไม่ค่อยได้ทำก่อนหน้านี้อาจจะทำบ่อยนะคะ ช่วงนี้ทำน้อยแต่ถ้าจะทำเนี่ยก็มักจะทำกับวัดที่อยู่ไกลห้าศูนย์วินาศวัดที่อยู่ไกลวัดที่มีปัญหาทำกับแบบครูบาอาจารย์ที่อยู่ห่างไกลนะคนเจ็บคนป่วยที่อยู่แดนวินาศอะที่เขาเสียหายมาก ที่เขาอยู่ห่างไกลความเจริญมากถึงจะทำบุญไปถึงเขา ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมดาวอาทิตย์ย้ายเป็นนิจอยู่ในราศีตุล สำหรับดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ภพปุตตะแต่ว่าเป็นพินทุบาทนะคะอาทิตย์คือความร้อนอะร้อนอยู่ในลมด้วยนะก็จะมีความแรงนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องระวังดาวอาทิตย์ในภพปุตตะนะคะตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปซึ่งดาวอาทิตย์มาจากภพสหัชชะคือ หนึ่ง สังคมใหม่ๆของคุณที่คุณกำลังจะเจอในช่วงกลางเดือนนี้ ญาติพี่น้องที่อายุอ่อนวัยกว่าหรือมีศักยภาพอ่อนกว่า กลุ่มเพื่อนใหม่ กลุ่มเพื่อน ที่มีอายุน้อยกว่าคุณนะคะ กลุ่มคนที่คุณกำลังจะไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกัน อันนี้คือความหมายของคำว่าสหัชชะปุตตะนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้แหละนะคะ เขานะคะจะทำเรื่องร้อนใจนะคะให้กันกับคุณ มันอาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้ เพราะว่าเลขหนึ่งนะคะ จะเจอกับเลขสามเป็นมุมสัมพันธ์ถึงกันนะคะ คนกลุ่มนี้เน้นว่าอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะคะ เพราะว่าดาวอาทิตย์แทนเพศชายนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีลักษณะแบบเป็นผู้นำกลุ่ม ก็ได้นะคะ คนนี้นะคะที่คุณเข้าไปสัมพันธ์ถึง เพราะตัวเรายังอยู่ในภพปุตตะเลย คุณกับเขาเจอกันนะคะ มีเรื่องเหมือนต้องคุย ต้องพูดจา ต้องตกลงไปทำอะไรบางอย่างร่วมกัน มีบางสิ่งบางอย่างทำร่วมกัน แล้วสัมพันธ์กับเรื่องเงินนะคะ บางทีเดินทางไปด้วยกัน เธอจ่ายเงินให้หน่อย แล้วก็ลืมไม่คืน หรือเดินทางไปด้วยกัน มีแต่เรื่องเสียเงินนะคะ เสียเงิน เสียมาก เสียเพิ่ม หรืออาจจะไปชวนเราให้มาลงทุนอะไรบางอย่าง แต่ลงทุนแล้วดูเหมือนมันเป็นดาวคู่ศัตรูอ่ะ มันมีแบบอุปสรรค มันมีปัญหา มันมีความขัดแย้ง สิ่งที่พูด สิ่งที่ตกลง สิ่งที่คุย สิ่งที่แพลนกันไว้ มีเรื่องให้เสียเงินนะ เป็นดาวคู่ศัตรู ถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องตัวบุคคล สมมุติว่าคุณไปเที่ยวหรือทำอะไรสนุกสนุก ปุตตะแปลว่าความสุขนะคะ เรื่องสนุกสนุกที่คุณทำ เดินทางท่องเที่ยวร่วมกันกับครอบครัวนะคะ เดินทางท่องเที่ยวเอารถไปนะ หรือไปพักที่โรงแรมเนี่ยนะคะ มันเหมือนมันจะมีปัญหาบางอย่าง บางทีเดินทางท่องเที่ยวนะ ร่วมกันกับครอบครัว กลายเป็นว่าทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะกันด้วยเรื่องเงินเงินทองทอง หรือรถที่เอาไปใช้เนี่ยนะ เกิดปัญหา มีเรื่องต้องเสียเงิน มันมีเรื่องเงินเข้ามานะคะ เป็นเรื่องเสียนะ ว่าเป็นดาวคู่ศัตรูนะ แล้วก็มีดาวพุธเนี่ยมาจากภพพันธุ แสดงว่าไอ้ศัตรูเนี้ยมาจากหนึ่ง คนในครอบครัวของเรานะคะ ที่เราเดินทางไปด้วยกันนะคะ ทำให้เกิดเรื่องของการเสียเงิน บางทีไปแล้วก็เอออยากอยากซื้อนู่นซื้อนี่อยากได้นั่นได้นี่เพิ่มเติมนะคะ ไปแล้วนะคะ ก็เอ่อแพลนกันดีเรียบร้อย มีคนอยากไปเพิ่ม เสียเงินอีก บางทีจะเดินทางกับครอบครัวนะคะ เออ น้าไปด้วยนะคะ ลูกหลานไปด้วยอ่ะ เพิ่มนะคะ หรือกำลังจะเดินทางไปไหนด้วยกันเนี่ยนะคะ รถเสียมีปัญหาอีก อ่ะ เอาเป็นว่า คุณอาจจะต้องหาให้เจอว่าสหัชชะปุตตะคือดาวอาทิตย์เนี้ยของคุณคือใครนะคะ กลุ่มสังคมใหม่ เพื่อนใหม่ ญาติพี่น้องรุ่นน้อง คนอายุน้อยกว่าคนนี้แหละนะคะ เวลาไปไหนกันกับเขา เพราะคุณจะอยู่ใกล้ชิดกับเขานะ ระวังเสียตังค์นะคะ เออ ถ้าเสีย เสียตังค์มากไหมอ่ะ ก็มองว่าอาจจะไม่ได้มากอะนะ เพราะว่า ดาวอังคารเนี่ยนะคะ ลอยเป็นนิด นะคะ นิดก็คือน้อยนิดๆหน่อยๆให้แบบรำคาญใจอ่ะแบบจุกจิกจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยตอดนั่นตอดนี่นิดๆหน่อยๆประมาณเนี้ยเสียเบี้ยบ้ายรายทางจุกจิกจุกจิกนะคะ เออหรืออาจจะเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ได้นะเออคนนั้นก็บอกคนนี้ก็บอกเลขนั้นเลขนี้เลขนู้นอย่างละนิดอย่างละหน่อยจุกจิกจุกจิกนะสุดท้ายก็เออไม่ได้นะคะ ในวันที่ สิบหก ตุลาคมดาวศุกร์เสริฐเป็นประในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมดาวอังคารเดินมนเป็นนิจ ในช่วงกลางเดือนนะคะจะมีดวงดาวเนี่ยลอยย้ายเยอะมากนะคะ แล้วดวงดาวเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพุธ ก็จะโคจรมาทำมุมเป็นมุมตรีโกณนะคะ อยู่ในภพกระดุมพระอริกัมมะนะคะซึ่งเลยทำให้มุมตรีโกณเนี่ยจะสำคัญแล้วก็จะสัมพันธ์กับคุณไปจนถึงสิ้นปีเลยนะมันจะมีมุมเนี้ยยาวไปเพราะว่าดวงดาวโคจรผิดปกติแล้วก็แช่ทำมุมอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะซึ่งในเดือนนี้พอมาดูแล้วอะดาวที่ลอยอยู่ในภพอริในช่วงท้ายเดือนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ดาวพุธดาวเกตเลขหกเลขสี่เลขเก้าเนี่ยลอยอยู่ในจุดอริอะค่ะแล้วดันมีดาวพุธซึ่งเป็นดาวตัวคุณด้วยนะคะอยู่ในจุดอริด้วยนะคะตัวคุณจะอยู่ในจุดอริแบบนี้ยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยนะ เลยทำให้นะคะเรื่องของการติดต่อสื่อสารการพูดการเจรจาอาจจะมีปัญหาหน่อยนะคะบางทีเอ่อเราอาจจะพูดไม่เก่งพูดไม่เป็นนะคะการค้าการขายมันอาจจะไม่ได้คล่องตัวเหมือนเดิมการติดต่อพูดคุยกับใครนะคนมักจะเข้าใจผิดได้ง่าย พูดคือคำพูดอะไรนะคะมันตกอริบางทีเราพูดไปด้วยเจตนาดีแต่คนฟังเนี่ย อาจจะเอ่อ มองไปอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของคำพูดการที่เราจะโพสต์การที่เราจะเขียนการที่เราจะคุยกับใครนะคะ พูดให้น้อยดีกว่านะมองว่าพูดน้อยดีกว่าที่พูดไปแล้วเสียหาย ถ้าจะต้องพูดนะก็ต้องพูดแบบมีปิยวาจานะคะเพราะว่าดาวเนี่ยโคจรตกอริบางทีคนอื่นเข้าใจผิดเราได้ง่ายนะคะดาวพุธยังมาจากภพพันธุด้วยนะคะเรื่องของทรัพย์สินของคุณนะคะเข้าสู่จุดอรินะคะบางทีต้องซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของเอ่อโรคภัยไข้เจ็บของคนภายในบ้านนะคะการพูดจาของคนภายในบ้านช่วงนี้อาจจะ มึนตึงนะไม่ค่อยได้คุยกันกับคนในครอบครัวคุยแล้วมีปัญหาคุยแล้วมีอุปสรรค ดาวพุธเนี่ยจะมีอิทธิพลไปจนถึงสิ้นปีเลยนะ อ่ะอันเนี้ยก็จะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะคะเพราะฉะนั้นการสื่อสารต้องระมัดระวัง ทีนี้ดาวพุธท่านก็จะทำมุมนะคะถึงดาวอังคารดาวศุกร์ดาวเกตดาวราหูเนี่ยเลยมองว่านะคะมุมตรีโกณเนี้ยจะมีอิทธิพลกับคุณ ซึ่งนะคะ สัมพันธ์ด้วยเรื่องของงานเงินอุปสรรค เอ้ยแสดงว่างานเนี่ยมันโดดเด่นมากนะสำหรับคุณในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนะคะ คุณจะวุ่นมากเลยนะเรื่องของงานเพราะราหูอยู่ในภพการงานนะคะ วุ่นวายความวุ่นวายแปลว่าอาจจะมีการเดินทางอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง มีเรื่อง วุ่นวายเยอะแยะมากมายในสถานที่ทำงานของเราคุณอาจจะได้นายแบบว่าที่มาจ้ำจี้จ้ำไชนะคะมาคอยตรวจนะหรืออาจจะได้แบบคนต่างชาติเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็เลยมีเรื่องที่เราจะต้องแบบทำเยอะแยะนะคะสิ่งที่เราทำหนึ่งได้เงินชัวร์นะคะเพราะว่ามีราหูสัมพันธ์กับดาวอังคารในภพการเงินทำงานได้เงินดีนะคะแต่ว่าได้เงินแล้วก็มีปัญหาค่ะมีอรินะคะแปลว่า ทำงานงานมักจะมีปัญหาแต่ทำแล้วได้เงินนะได้เงินมาก็มีอริแปลว่าใช้จ่ายหนี้สินหรือพอเงินเข้ามือซ้ายก็ออกมือขวามันจะเป็นแบบเนี้ยนะคะแต่ก็ยังดีที่ว่ามีงานไงคุณยังยุ่งวุ่นวายเรื่องของงานหรือสิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ย สิ่งที่คุณกำลังจะทำก็อาจจะเป็นเรื่องของแบบครอบครัวก็ได้นะคะเป็นเรื่องของอ่าบุตรหลานบริวารก็ได้เพราะว่าเลขหกเลขสี่เนี่ยมาจากหลายภพเรือนไง สิ่งที่เราต้องทำอ่ะมาจากเลขหกคืออะไรปุตตะ เรื่องอ่าลูกค้าลูกน้องนะเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของบุตรหลานบริวารอ่ะ กัมมะมาสัมพันธ์กับดาวพุธอีกเรื่องของครอบครัวเรื่องของทรัพย์สิน มีอะไรต้องทำหลายอย่าง ทั้งงานราษฎร์งานหลวง พอมันมีงานราษฎร์งานหลวงเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะต้องมีเรื่องรายจ่ายและรายได้นั่นแหละนะคะเข้ามือซ้ายออกมือขวาทำงานเข้ามือซ้ายออกมือขวาไปเรื่องครอบครัวหรือเรื่องทรัพย์สินอย่างนี้เป็นต้น ในมุมตรีโกณเนี่ยนะคะมันก็จะมีดาวพุธกับดาวอังคารเนี่ยเลขสี่กับเลขสามที่เขาเดินผิดปกติค่ะ เขาจะเดินผิดปกติคู่กันแบบนี้ไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะเมื่อกี้บอกไปแล้วดาวพุธคือตัวคุณเองนะการพูดการจาของเราเนี่ยมันตกจุดอับแล้วมันก็เดินผิดปกติด้วยนะแปลว่าเราบางทีเราพูดไป ไม่ได้ตั้งใจสิ่งที่กำลังจะขายมีปัญหาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะมันเหมือนพูดคือ ความคิดของเราค่ะมันตกอริอ่ะมันอาจจะเบอร์เบอร์งงงๆนะคะไม่ว่าจะกินการกินอาหารเหมือนกันบางทีเป็นช่วงที่กินอะไรก็แพ้ง่ายกินอะไรก็ท้องเสียนะคะ ปากปากเป็นแผลอย่างนี้ก็ได้นะการสื่อสารมีปัญหาการคิดคำนวณบางทีบวกเลขผิดบวกเลขถูกนะคะคิดบิลลูกค้าผิดอ้าวแทนที่จะได้กำไรอ่ะมีหนี้มีอรินะมีปัญหาไปบอกกับลูกค้าลูกค้าว่าอีกอะไรเงี้ย เลย ดาวพุธเนี่ยมองว่าเราระวังตัวเราเองได้ เพราะพุธเป็นตัวเราตัวเรากำลังจะเข้าสู่จุดมีปัญหาเพราะความคิดคำพูดการสื่อสารของเรามีปัญหาเองนะเบอร์เบอร์งงๆนะคะทีนี้อังคารเนี่ยก็เดินผิดปกติด้วยแต่เราอยู่ในภพการเงินเลยเหมือนว่าเงินของคุณอะ มันมันน่าจะเป็นเงินที่เน้นไปทางเรื่องของทักษะฝีมือมากกว่านะอังคารคือความช่ำชองอะใน บางคนอาจจะเก่งบางเรื่องไงหรืออาจจะแบบเก่งเรื่องงานฝีมืออะไรบางอย่าง หรืออังคารคือดาวธาตุลม เงินที่เป็นเงินแบบเงินหมุน เงินที่รับเป็นจ็อบจ็อบนะคะ งานฟรีแลนซ์นะคะ เงินที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง อันนี้จะเด่นมากในช่วงตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ แต่พอดาวอังคารเดินผิดปกติเนี่ยนะคะ คือเขาจะเดินหน้าถอยหลังค่ะ มันก็จะเหมือนว่า ใช่ มันเด่นเรื่องเงินแบบทักษะวิชาชีพเงินจ็อบจ็อบพวกเนี้ย แต่งานที่เราคิดว่าได้เงินอาจจะไม่ได้ งานที่เราคิดว่าไม่ได้เงินอาจจะได้ อันนี้คืออิทธิพลของการเดินผิดปกตินะ เออ มันเหมือนอย่างสมมติว่าคุณคิดว่างานฝีมืออ่ะ อ่ะ คุณสมมติว่าคุณเป็นคนทำกับข้าวด้วยแล้วกันนะคะ คุณขายของ อ่า ออนไลน์นะ ขายอาหาร ไอ้สินค้าที่ขายดีอ่ะ จะขายไม่ดีในช่วงนี้ แต่สินค้าที่นอกสายตา เออ จะมาขายดีในช่วงนี้แทน แบบนี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้คุณแบบว่าลองเปิดใจกับ เอ่อ การหาเงินนะคะ สำหรับงานฝีมือ หรือในสถานที่ที่คุณมองว่ามันยากอะ ที่คุณเห็นแล้วว่าไม่ค่อยได้อะ ลองเปิดใจดู ลองทำในช่วงนี้ มันจะกลายเป็นคุณให้กันกับคุณก็ได้
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนายประจำเดือนนี้ อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน อี พี อื่นๆค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัว ทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ